สายพันธุ์สายน้ำผึ้ง ความหวานระดับประเทศไทยครับ สายพันธุ์สายน้ำผึ้งนี้ความหวาน หวานมากครับ แล้วก็เราปลูกก็วิธีเดิมๆครับ ก้นดิน หลุมนี้ ห้ามใส่ปุ๋ยครับ เพราะว่า รากจะเน่า เราเอาแค่ขุดแล้วก็ ปลูกแบบนี้ประมาณ 2 เดือนทิ้งไว้ แล้วก็เราค่อยเติมปุ๋ยครับ เรามาปลูกกันเลยครับสายพันธุ์ ยาวลิ้นจี่ สายน้ำผึ้งครับสายน้ำผึ้ง สายน้ำผึ้งครับ สายพันธุ์ใหม่อนุรักษ์สายพันธุ์ ของไทยครับ สายพันธุ์ของไทยมีหลากหลายครับเยอะมาก เราต้อง อนุรักษ์ไว้สายพันธุ์ของไทย เพื่อว่าอนาคตข้างหน้า จะเป็น ทุเรียนที่มีราคาสูง และพืชเศรษฐกิจที่อร่อย หวานมากครับ เรามาดูครับ รากก้นราก ถ้ารากคดเราต้องตัดเลยครับ นี่ครับ นี่ก็รากยาวครับ เราต้องตัดให้ หมด ที่คดครับ นี่ครับ ถ้าเราไม่ตัด รากนี้ ถ้าเดินดีก็ไม่เป็นไรถ้าเดินไม่ดีก็อาจจะเน่าเสีย เราต้องสำรวจครับเพราะว่า บางทีก็รากแก้วมันจะมี2ราก3ราก ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร การปลูกก็เราต้องหันไปทิศตะวันออกครับ มันให้ มีประมาณนี้ ต้องให้ตรงครับ องศาให้ได้ตรง ก็เราต้องปิด เอาหน้าดิน ใส่บริเวณรอบๆ นี่ก็มีใส่เดือน ถ้าเราไม่มั่นใจก็ เราต้องเหยียบให้แน่น ต้องเหยียบให้แน่นนิดนึง เอาหน้าดิน เอาดินที่อื่น มากลบทิ้ง สายพันธุ์ดาวลิ้นจี่ นี่ก็เราจะเสริมราก เราเอา เมล็ด ของพื้นเมือง แช่น้ำไว้งอกนิดหนึ่งก็เรามาปะ หน้าดิน รอบๆโคนต้น เราจะใช้สองขาครับ ประมาณนี้ หลังจากนี้ก็ ใครที่มีฟาร์มก็ใช้ฟาร์ม ไม่มีฟาร์มก็เอาหญ้า ตั้งบริเวณรอบๆ เพื่อดิน ชุ่มชื้น รดน้ำเลยครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย เราอนุรักษ์สายพันธุ์ ของอร่อยหวานมัน สายน้ำผึ้งครับ ขอบคุณครับ